สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ จุดสุด
อย่า อ่า
ยอดสาว
เฮ้ย มาแบบเบาๆนะคะวันนี้
เบาๆเพราะว่าอะไรคะง่วง
ใช่ ง่วง
อยู่บนที่นอนก็อยากจะนอนว่างั้น
อืมอืม
ไม่ใช่หรอกเพราะว่าวันนี้เราจะพูดถึง
เรื่อง
อสุจิ
น้ำอสุจิ
น้ำอสุจิ
นะคะ ไม่ค่อยมี
อสุจิ อสุจิ
เออ น้ำอสุจิไม่ค่อยมีทำอย่างไรดี
ของผู้ชายใช่ป่ะของผู้หญิงมีไหม
อืม ฮะ
ผู้หญิงมีไหม
มีปะอสุจิ ไม่ใช่น้ำหงี่มันคนละอย่างหรืออันเดียวกัน <laughs> น้ำหงี่คืออะไร เหมือนน้ำเงี้ยวไหม <laughs> คือเขามีคำถามมา
พักก่อนเลยวะ
อะไร
ขัดไหมไม่ขัดใช่ไหมไม่ขัดนะยาวไปยาวไปใช่ไหม
เออ เขามีคำถามมาบอกว่า
ว่า
มีตัวเขาเนี่ยอายุ40กว่าละ
ค่ะ
มีภรรยาแล้วนะคะ
คืออะไรคะเดี๋ยวนี้เรามีคำถามจากทางบ้านใช่ป่ะ
ใช่
มีภรรยาแล้วแล้วยังไง
ถูกต้อง แล้วก็อยู่ด้วยกันแค่เฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้น เพราะว่าอีก5วันเนี่ยจะอยู่คนเดียว ทำไมอ่ะ
ก็ดีนะ
ไม่รู้เออแต่
ไม่ใช่พูดถึงก็ดีนะมันจะทำให้แบบว่าคิดถึงกันป่ะอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมนะคะภรรยาก็อายุ30
แล้วยังไงแล้วยังไงแล้ว ภรรยา30 เอง
เออแต่ว่าตัวภรรยาเองเนี่ยคือไม่ค่อยมีอารมณ์ทางเพศเท่าไหร่
เพราะอะไรยังไง
ก็เลยเหมือนแบบว่ามีเพศสัมพันธ์กับแฟน
เฉลี่ยกันเดือนหนึ่ง
เดือนละประมาณ2ครั้งได้
น้อยมาก
เดือนหนึ่ง 2ครั้ง
น้อยนะ
ขนาดเจอกันก็ว่าน้อยแล้วนะ
แต่ว่าเคยอ่าน
มีอะไรกันน้อยกว่าอีก อืม
มีน้อยกว่านั้นอีก
อืม
ปีหนึ่งสองครั้ง
หรอมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ ก็เลยเหมือนประมาณว่าตัวของผู้ชายอะค่ะเขาก็
ก็เลยต้องช่วยตัวเองทุกวัน
ถูกต้องวันละประมาณ1ครั้ง
อ๋อ
จนบางครั้งเนี่ยน้ำอสุจิก็แทบไม่มีออกเลย
ก็พักบ้างอะไรบ้างก็ได้นะคะอายุก็เยอะแล้วแหม
<laughs> ก็เลย ไม่ใช่ก็เลยเหมือนแบบว่าสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรหรือเปล่า
จะทำอะไรกันทุกวัน
เออแต่ไม่จริงๆปกติก็เขาก็มีเยอะไม่ใช่เหรอผู้ชายเนี่ยปกติ
ก็ตามอายุป้านี่ก็40แล้วไง
เหรอแล้วอย่างนี้เราจะไปหาคำตอบมาจากไหน
เออพักผ่อนน้อยเครียดอีก
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าช่วยตัวเองบ่อยๆทุกวันน้ำอสุจิเนี่ยคือมันก็เป็นไปได้ที่มันอาจจะน้อยลงนะคะเนื่องจากอายุนั่นแหละที่บอกไปว่ามันก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะคะคนที่อายุมากขึ้นเรื่องของการทำงานในเรื่องของระบบสืบพันธุ์เนี่ยนะคะก็
อืม ลดน้อยลงใช่ไหมอืม อื ม ค่ะ ค่ะ
อาจจะแบบว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันจะลดน้อยลงไปด้วยนะคะซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกนะที่น้ำอสุจิมันจะน้อยลงไปนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ทีนี้
เพิ่มได้ไหม
เพิ่มได้การเพิ่มนี้นะคะก็
อืม เพิ่มอสุจิเออ
สามารถทำได้โดยการรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่
ค่ะ อ๋อ
บวกไปถึงการดูแลตัวเองดูแลร่างกายด้วยการออกกำลังกายบ้างนะคะอย่างสม่ำเสมอนะคะ
ค่ะ อืม
พร้อมกับพักผ่อนให้เพียงพอด้วย
อืม
อย่าไปหมกมุ่นหรือว่าอย่าเครียดจนเกินไปนะคะอย่างเช่นเรื่องงานอย่างเงี้ยอาจจะเครียดงานมากอาจจะเครียดว่าเฮ้ยจะทำยังไงภรรยาไม่อะไรนู่นนั่นนี่
ค่ะ อืม อืม เออคือเหมือนแบบว่าเอออย่าไปหมกมุ่นถึงเรื่องแบบนั้นบ้างบางทีในเรื่องของการคลายเครียดถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ก็อาจจะไปดูหนังกินข้าวร้องเพลง
อะไรอีก เออ ใช่ค่ะ ไปเที่ยวไปดูหนังไป ดินเนอร์ไป
เออ
ทำอะไรที่มันแบบว่าให้มีสถานการณ์ที่มันเกิดอารมณ์โรแมนติกอารมณ์ร่วมกันความรัก
อืม ใช่ค่ะ
อารมณ์ร่วมมันก็จะค่อยๆเกิดอาจจะสปง
อืม
spark ช็อตเชิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ช่วยได้ทีนี้เขาบอกว่า
อืม ค่ะแต่ ประเด็นก็คือเหมือนแบบว่าผู้ชายคนเนี้ยเวลาเขามีปัญหาถ้าสมมติว่าเขาเจอผู้หญิงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแล้วเขารู้สึกชอบหรืออะไรเงี้ยเขาจะมีอารมณ์มากเลยมีอารมณ์ไปหมดเลยเจอพี่นุชก็ชอบเจอกวางก็มีอารมณ์อย่างเงี้ยเขาก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยมันผิดปกติไหม
ค่ะ อืม อืม ก็ไม่ผิดปกตินะ
เหรอ
ก็เป็นปกติที่ผู้ชายจะมีอารมณ์กับเพศหญิง
อืมใช่แต่ถ้าผู้ชายมีกับผู้ชาย
แต่ถ้าเกิดมีอารมณ์กับเพศชายเนี่ย
อันนั้นคือผิดปกติอ๋อใช่
ผิดปกติค่ะ ทีนี้ ก็คืออย่างที่คุณบอกไปว่าสมมติไปเจอผู้หญิงก็เกิดอารมณ์หมดเลยก็เป็นเรื่องปกตินะ
ค่ะ อืม อืมอืมอืม
ถ้าเพราะว่าผู้หญิงแต่ละคนก็มี sex appeal ในตัวที่สามารถที่จะดึงดูดทำให้คุณเนี่ยมีเกิดอารมณ์ทางเพศได้
แน่ มีอะไรนะอะไรนะ อะไรอะไรโลฟีนโลฟีนนะ
ฟีโรโมน
เออฟีโรโมนเออใช่อาจจะแบบเดินผ่านแล้วก็ได้กลิ่น
นะคะ ใช่ค่ะ
แล้วก็รู้สึกแบบเอ้ยก็ได้เนาะเออ
ทีนี้เขาบอกว่าในเรื่องของความต้องการทางเพศของผู้ชายนั่นแหละมันมีตลอดเวลาอยู่แล้วมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะเวลาเห็นสาวสวยเซ็กซี่ก็ต้องมีอารมณ์ถ้าไม่มีสิแปลก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ถูก
ถ้าน้องไม่แข็งไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่มีปฏิกิริยาอะไรบ้างเนี่ย
อืม
ต้องไปหาหมอแล้วนะอันนี้คือผิดนะผิดปกติ
ถูกต้อง แล้วก็ยังเครียดต่ออีกนะ
เครียดอะไรอีกคะคุณ
เรื่องขนาด
ทำไมอะคะ
นิ้วก้อยของเขาเล็กไปหรือเปล่าไม่ใช่คือขนาดของน้องชายของเขาเขาบอกว่าเขาก็
คะ
วัดนะ
มาตรฐานไหม
เส้นรอบวงของเขาเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
4.5 นิ้ว
ค่ะ
ความยาวเนี่ยนะคะประมาณ 5 นิ้วกว่าๆ เขาเครียดมากเลย
มันก็มาตรฐานปะ
4.5 นิ้วขนาดไหนแล้วความยาวขนาด
ความยาว5 นิ้วใช่ป่ะ
<laughs> คือยังไง คือ
ก็ประมาณคืบหนึ่งนะ
คือ อันนี้คือขนาดนี้ไหมได้ไหมความยาวอยู่ขนาดนี้ได้ไหม
4.5
ข้างนี้ได้ <laughs> ก็อย่างเนี่ยบอกว่าแทบจะเรียบร้อยไง
ไหนไหนไหนทำสิ ก็แบบพอดีพอดีปากปะล่ะพอดีไหม
ขายวะนี่ปะ ไม่ยังอ้าได้กว่านี้อีก
เหรออาพอดีประมาณไหน
ไม่ได้มาตอนนี้ตึงโบท็อก
จริงๆที่บอกมาเนี่ยขนาดก็มาตรฐานใช่ปะ
เออ มาตรฐานปะ
มาตรฐานไหมคะ
มาตรฐานไหมคะ
มาตรฐานใช้ไทยไหมคะช่วยตอบหน่อยค่ะ
มาตรฐานไหมคะ5 นิ้วคือมาตรฐานแล้วใช่ปะ
มาตรฐานแล้วนะคะเพราะฉะนั้น
5 นิ้ว
ก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรค่ะ
โอ้ยทางไหนวะ ค่ะ
จริงๆหลายคนก็ไปแบบว่าไปมุ่งความสนใจกันในเรื่องของขนาดจริงๆแล้วขนาดจะเล็กจะใหญ่อะมันไม่สำคัญ
อืม ถูกต้องลีลา
คิดว่าความสำคัญอยู่ที่ลีลาและความ
ถูกต้อง
อึด
ใช่
ลีลาและความอึดคุณมีหรือเปล่า
ถูกต้อง
คือถ้าคุณขนาดใหญ่เกิน5นิ้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณล่มปากอ่าวหรือว่าคุณขึ้นไปขยับ2ทีเสร็จ
อืม ใช่ ใช่
มันไม่มีประโยชน์นะคะที่คุณจะใหญ่
ถูกต้อง
นะคะ
บอกเลยว่าแม้ว่าจะเล็กแต่ว่าลีลาเด็ดสุดยอดก็มีความสุขได้ค่ะนี่
ค่ะเพราะฉะนั้นคุณไปฝึกวิทยายุทธคุณให้แจ่มดีกว่าถึงคุณจะเล็กแต่ว่าลีลาคุณแจ่มเนี่ยหรือว่าคุณอึดเนี่ยนะคะโอ้โห
อืม อืม อืม
มีชัยไปกว่าครึ่ง
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าถ้าคุณอยากจะได้ตัวช่วย
ค่ะ
เราก็มีตัวช่วยนะคะปัญหาที่คุณ
ค่ะ
บอกมานี่แหละมันช่วยคุณได้นะคะ
อืม ถูกต้อง คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะตัว
จัดไป
vmplus เนี่ยนะคะเขาสามารถที่จะขยายหลอดเลือดอะคืออะไรหลอดลมหลอดเลือดหลอดเลือด คือเหมือนแบบเส้นเลือดที่อยู่บริเวณน้องชายของคุณให้มีการสูบฉีดได้ดีค่ะ
ค่ะ
เมื่อมีการสูบฉีดปุ๊บเนี่ยมันจะขยายเป่งขึ้นมา
ค่ะ
ว้าว นะคะ สามารถที่จะแบบว่าอาจจะพอดีกับปากของสาวๆหลายคนได้มากยิ่งขึ้น <laughs> ลองดูค่ะนะคะกับตัวช่วยตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของไม่แข็งตัวหลังเร็วล่มปากอ่าวค่ะหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะคะใช้ได้หมดเลยหรือว่าจะใช้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพก็ได้
เออ ค่ะ ดูแลสุขภาพได้นะคะแล้วก็ใครที่มีปัญหานะคะในเรื่องอย่างที่บอกไปว่า
อืม อืม
เนี่ยอายุเยอะขึ้นแล้วควรจะดูแลตัวเองยังไง
อืม อืม
ถ้าคุณสุขภาพดีเนี่ยนะคะรับรองว่ามันจะช่วยฟื้นฟูสภาพร่างกายของคุณนะคะ
อืม ค่ะ
ในเรื่องของการลดการอ่อนเพลียนะคะหลังจากที่มีกิจกรรมทางเพศหรือว่า
อืม
คุณเนี่ยสุขภาพไม่ดีก็เลยผ่านทำให้น้องชายเนี่ยไม่แข็งนะคะมีอาการหนุนนั่นนี่เยอะแยะแทรกไปหมดก็ทานตัว
ค่ะ อืม
VM Plus เนี่ยนะคะไว้สำหรับเป็นการบำรุงฟื้นฟูสุขภาพร่างกายของคุณนะคะก็ทานเป็นประจำทานได้ทุกวันนะคะอาจจะเป็นตอนก่อนนอนหรือว่าตอนตื่นเช้านะคะ1เม็ด
อืม อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะ
1-2 เม็ดได้เลย
ลองก่อนนะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่กล้านะคะ
ผ่านอย.เรียบร้อยตรวจเช็คได
มันก็ ถูกต้องถ้าคุณยังบอกว่าลังเลอยู่นะคะปัญหาเหล่านั้นก็ยังไม่หมดไปนะจ๊ะโทรสั่งซื้อกันได้เลย
้ ค่ะ
0843600101 เราจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามเลยเพราะว่าหาซื้อได้ที่ร้านวัตสันแล้วก็เซเว่นเอ็กซ์ตร้าค่ะ
ค่ะ ใช่แล้ว สะดวกซื้อสะดวกมากๆนะคะใคร
การันตีโดยบริษัทไทยเฮลจำกัดยะ
ไทยเฮลนะคะค่ะใครสนใจก็สามารถได้เลยนะคะจะซื้อไป
ถูกต้องค่ะ
ดูแลคุณผู้ชายที่บ้านนะคะ
อืม อืม
จริงๆผู้หญิงก็ทานได้นะใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ใครได้บอกว่า
ดูแลสุขภาพกันทั้งคู่
อย่างคุณผู้หญิงของคนเนี้ยเขาไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมใช่ไหมเดือนหนึ่ง2 ครั้งเนี่ยลองไปให้ทานกันได้ค่ะนะคะก็จะช่วยนะคะความรักของคุณจะได้ชวบชวบลาลาลาเก่ามากพูดเลย
ค่ะ เพลงอะไรไม่รู้จักอ่ะ
เก่ามากพูดเลยอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วไปก่อนนะคะ
ทำไมอ่ะน้องกวาง ไม่เอานะที่หลังไม่เอานะแบบเนี้ย
ลากันไปที่เพลงลมพัดตึง
ตึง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 
ตึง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 เขาบอกลืมไปว่าเขาบอกห้ามยกตัว
อ้าว ห้ามลุกใช่ไหมคะห้ามไม่ให้ action ลมพัดเปลี่ยนได้ปะลมพัดตึง
เริ่มพัดตึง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 
ตึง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  อ่ะไปดีกว่าค่ะพบกันได้ใหม่ในเทปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับ
จุดสุดยอด
อ้าว
ยกสาม
เย้